บ้านแปลงมุมขนาดที่ดิน แปดสิบเก้าจุดเก้า ตารางวา ในราคาเพียง สอง ล้านกลางๆ เป็นยังไง มาดูกัน QDHouse BuyerGuide ต้องการบ้านแจ้งได้ที่นี่ เราจะมีบ้านดีๆ ให้คุณเลือก QDHouse BuyerGuide วันนี้นันพามาชมแบบบ้านสไตล์ Minimal Japanese Muji ที่มีพื้นที่ดินขนาดใหญ่กว่า แปดสิบเก้าจุดเก้า ตารางวาค่ะเพื่อนๆซึ่งบ้านหลังนี้นะคะต้องบอกว่าครบครันมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นที่ดินขนาดใหญ่นะ บ้านก็ขนาดกลางๆ คือแบบค่อนข้างที่จะ match กันกับตัวที่ดินเลยนะคะ แล้วก็ของแถมเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับหลังนี้อ่ะทีนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยว่าเขาอยู่ทำเลไหนนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่ในโครงการ Sign Nature สอง แปลงที่ แปด ค่ะ อยู่ที่บ้านเมืองวะ ตำบลเมืองเลน อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะอ่าแล้วมันอยู่ตรงไหนของแผนที่เชียงใหม่คะ อันนี้คือขอทีมงานนะคะ รบกวนขึ้นตัวแมปของโครงการให้เราด้วยค่ะ มายังคะพี่เจมส์ โอเค มาแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ สำหรับทำเลนี้นะคะ ใกล้อะไรบ้างต้องขอบอกก่อนเลยอันดับแรกนะสำหรับโปรเจกต์นี้ของเราค่ะ ใกล้กับตลาดป่าเหมือดเพียง สองจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ตลาดป่าเหมือดที่จะรวบรวมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ไว้ให้คุณทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะโลตัสร้านทองใดๆนะคะ คือมีครบให้จบเลยในที่เดียวนะ หรือถ้าหากจะขยับจากตลาดป่าเหมือดไปอีกนิดนึงเพียง เจ็ด กิโลเมตรนะคะ ก็จะเจอกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะ ถ้าหากแบบเพื่อนๆไม่รู้จะกินอะไรมาอยู่แถวนี้นะคะ หน้ามอแม่โจ้คือเพียบเลยคุณ เดี๋ยวนี้ เค เอฟ ซี กำลังจะมาเปิดนะจ๊ะ โอเค แล้วก็ถ้าอยากจะไปเซ็นทรัลเฟสล่ะ ไปกี่กิโลเมตรกันนะคะสำหรับเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่นะคะเพื่อนก็ไปผ่านเส้นไปได้ถึง สอง เส้นทางนะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นสันทรายสายเก่าหรือสายใหม่นะคะ ใช้ระยะทางเพียง สิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นค่ะเพื่อน ไม่ใกล้และไม่ไกลนะคะ และทำเลนี้เหมาะสำหรับใครล่ะใช่ไหมสำหรับทำเลนี้นะคะแนนมองว่าเหมาะกับวัยทำงานนะ ที่เดินทางเนี่ยระยะทางไม่เกิน สิบห้า กิโลเมตรนะคะแนนถือว่ากำลังดีเลยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าอ้าวแล้วถ้าสมมุติว่าแบบพี่อยู่ในเมืองหรือพี่อยู่สารภีแต่พี่อยากได้บ้านโซนนี้ก็ซื้อได้เช่นกันนะคะ หรือเป็นวัยเกษียณนะคะที่อยากจะมาใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่กับที่นี่นะคะ อยากจะพักผ่อนชมวิวนาธรรมชาติวิวใจอะไรใดๆนะคะ แนนก็ต้องบอกว่าหลังนี้เหมาะมากๆ เพราะว่าเขามีวิวธรรมชาติล้อมรอบไปทั้งหลังเลยคุณ คือไม่ว่าจะตื่นมามองจากหน้าบ้านข้างบ้านหรือหลังบ้านนะคะ เป็นวิวนาทั้งหมดค่ะ แล้วก็เห็นวิวเขาแม่กวงด้วยสวยมากๆเลยคุณ เออนะคะ โอเค นะ เออแนนว่านะ เมื่อกี้ก็คือแบบเมาส์มอยไปเยอะไง <laughs> เราก็มาพูดถึงตัวบ้านกันสักหน่อยนะคะ นี่เลย อ่ะ เดี๋ยวทีมงานบอกว่ายังไม่ทันได้ขึ้นเลยคุณแนนอย่าเพิ่งปัดอะไรอย่างงี้ โอเคมาแล้วนะคะ นี่เลยค่ะสำหรับตัวบ้านของเราอย่างที่ย้ำมาย้ำกันอีกทีนะ อย่างที่แนนพูดไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือแบบบ้านแบบ Muji ของเรานั่นเองนะคะ ก็ต้องบอกว่าตัวบ้านของเขาเนี่ยเป็นตัวบ้านค่อนข้างที่จะเป็นขนาดกลางๆละกันนะ เพราะว่าเขาเป็นฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง พื้นที่จอดรถกับพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตารางเมตรค่ะ อ่ะ ทีนี้ตัวหน้าบ้านหันไปทางทิศไหน ต้องบอกว่าเป็นทิศดีมากๆเลยนะคะ แต่อันดับแรกค่ะ พี่เจมส์ค่ะ ขอผังให้แนนหน่อยค่ะ โอเคมาแล้วนะคะ อุ๊ย รวดเร็วทันใจ น่ารักจริงๆ นี่เลยนะคะสำหรับตัวผังของเรานะคะ จะเห็นว่าเฮ้ยเขามีวิวธรรมชาติล้อมรอบจริงนะ เขียวไปหมดนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ นี่เลยตั้งอยู่ตรงแปลงที่แปดนะคะสำหรับตัวแปลงที่แปดนี้นะคะ จะเห็นว่าทางเข้าหน้าบ้านของเขานะคะ อันนี้ขอซูมมาใกล้ๆนิดนึงนะคะ นี่เลยนะคะ ทางเข้าหน้าบ้านของเขาเนี่ยจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นทิศที่ดีมากๆเลยนะ แล้วก็แต่ว่าขยับเข้ามาปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงประตูทางเข้าตัวบ้านของเขาเลยเนี่ยจะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะอ่าต้องบอกว่า เอ้ยไม่ใช่ทิศเหนือขอโทษค่ะ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ นี่เลยนะคะ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยคือทางเข้าขับรถเข้าไปปุ๊บเนี่ยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ เพราะว่าอยู่ อ่า เขาเรียกว่าอยู่มุมถนนเนาะ แล้วก็ตัวประตูบ้านเนี่ยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ก็ต้องบอกว่าเป็นทิศดีทั้งสองทิศเลยนะ ไม่มีทิศแย่เลยนะคะคุณนะ ใครจะค้าขายใดๆก็คือมั่งคั่งแน่นอนนะคะ แต่หลังเนี้ย <coughs> ถ้าคุณอยากจะพักผ่อนนะแนะนำนะ เป็นวิวที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่า อย่างที่บอกไปในเมื่อกี้นะคะ ธรรมชาติล้อมรอบจริงๆนะสำหรับหลังนี้นะคะ ใช่ไหมคะพี่เจมส์เกษียณอยากจะไปอยู่แถวนี้ไหมคะ <laughs> โอเคนะอ่ะมาต่อกันเลยนะคะ กับตัวแปลนบ้านด้านในนะคะ ขอแปลนให้แนนหน่อยค่ะ มาหรือยังอ่ะอ่ะมาแล้วนะคะอ่ะขอคลิกคอมพิวเตอร์แค่คลิกเดียวนะอ่ะถัดมานะคะจะเห็นว่าตัวแปลนบ้านของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะมีความเป็นสัดเป็นส่วนอยู่นะ แต่เขาก็จะมีความเป็นสมัยใหม่นิดนึงสำหรับยุคอ่ะเขาเนอะ ต้องบอก <laughs> ผู้สะดุด ต้องบอกว่าเนื่องจากว่าเขาเนี่ยเป็นบ้านสไตล์มินิมอลที่เป็นมินิมอลสมัยใหม่ ดังนั้นตัวครัวเนี่ยก็จะเป็นครัวแบบ open plan นะคะเพื่อนก็คือตัวห้องนั่งเล่นของเขาเนี่ยจะเชื่อมกับห้องครัวนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ห้องนั่งเล่นของเขาจะเชื่อมกับห้องครัวค่ะเพื่อนเพื่อที่จะให้ความสะดวกสบายมากขึ้นแบบตื่นนอนมาเออขอทอดไข่ดาวอะไรนะทอดเอ่อทำเมนู breakfast สักหน่อยอะไรเงี้ยก็เสิร์ฟวางบนโต๊ะทานข้าวเลยนะคะ อันนี้ขอภาพ insert ตามนะคะ <laughs> โอเค เห็นไหมก็จะแบบชีวิตง่ายๆนิดนึงนะคะ ก็ทำอาหารปุ๊บพร้อมเสิร์ฟเลยเงี้ยเสิร์ฟปุ๊บอ่ะนั่งทานไปด้วย ดูทีวีไปด้วย เพื่อนบ้านมาเที่ยวนะคะ หรือเพื่อนเรามาเที่ยวก็นั่งดูทีวีด้วยกันก็จอยกันแบบสุดๆเลยนะคะ โอเค ลงจอดรถลืมบอกนะคะ จอดรถได้สองคันเหมือนเดิมนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยเพิ่มพื้นที่สนามหญ้าแล้วจอดรถได้คันเดียวไม่ใช่นะจ๊ะ อันนี้คือเท่าที่ดูแล้วกว้างมากเลยนะ จอดรถได้สี่คันก็ยังได้เลยคุณนะคะ โอเค ขยับเข้ามานะคะ ห้องนอนนะคะ ห้องนอนเนี่ย <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> โอ้ยคันคอแล้วเกินช่วงนี้ <coughs> ห้องนอนนะคะจะอยู่ติดกับโรงจอดรถเลยนะคะ จะอยู่แบบข้างๆกันเลย ก็คือห้องนอนที่หนึ่ง ห้องนอนที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นห้อง Master Bedroom นะ มีห้องน้ำในตัวขนาดของเขาค่ะ กว้างอยู่ที่ สามจุดแปด คูณ สามจุดห้า เมตรนะคะ เรียกได้ว่าเป็นขนาดที่พอดี วางเตียง วางตู้เสื้อผ้าใดๆได้นะคะ เข้ามาในห้องน้ำจะเห็นว่าเห็นไหมเห็นไหมมีของแถมอะไรแวบๆนะคะเมื่อกี้นะคะ ในตัวห้องนอนห้องนี้นะคะ แถมแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู หนึ่งเครื่องนะคะ และก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้อีกหนึ่งเครื่องเช่นกันค่ะ <coughs> เสียงหาย โอเคนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ช่วงนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะเพื่อนๆ มาดูห้องนอนห้องที่สองกันนะคะเพื่อน ห้องนอนห้องที่สองเนี่ยจะเดินตัดผ่านห้องนั่งเล่นไปนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวขอขึ้นภาพ insert นิดนึงชะลอตรงห้องนั่งเล่นนะ จะเห็นว่านี่เลยนะคะ ห้องนั่งเล่นของเราเนี่ย มีอะไรคะ มีแอร์นะคะ มีแอร์ หมื่นแปดพัน บี ที ยู และมีตู้แขวนให้ด้วยเรียบร้อย รวมถึงนี่นะคะ แบรนด์ระดับโลกอีกแล้วนะคะ อย่างเฮเฟเล่นะคะ ก็คือมีทั้ง hood ทั้งเตา ซิงค์เรายังใช้เฮเฟเล่เลยนะจ๊ะ ต้องบอกว่าของเขาดีจริงๆนะ เอาโอเคค่ะ move ไปที่ห้องนอนห้องที่สองนะคะ ห้องนอนห้องที่สองนะคะ จะเป็นห้องที่อยู่ติดวิวนาเช่นกันนะ คุณมีมูลี่ให้ด้วยนะ ความกว้างของเขาก็ไม่ได้เล็กนะคะ อยู่ที่ สามจุดเจ็ด คูณ สามจุดห้า เมตรค่ะ เรียกได้ว่ากว้างขวางสวยงามสุดๆนะคะอ่าแล้วก็ข้างๆห้องน้ำเอ้ยข้างๆห้องน้ำข้างๆห้องนอนนะคะข้างๆห้องนอนห้องที่สองนะคะถัดมาเลยนะคะก็จะเป็นในส่วนของอันนี้ขอขึ้นแปลนให้ดูอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะทีมงาน โอเคขึ้นแปลนให้ดูอีกรอบนะคะข้างๆห้องนอนห้องที่สองเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำห้องที่สองจะอยู่กั้นกลางนะคะระหว่างห้องนอนห้องที่สามและห้องนอนห้องที่สองนะคะเพื่อที่ผู้ใช้งานนะคะห้องไม่ว่าคนที่นอนห้องนอนห้องที่สองหรือห้องที่สามเนี่ยก็มาใช้ห้องน้ำห้องที่สองตรงนี้ได้เลยหรือแขกไปใครมาอย่างเงี้ยคุณนั่งเล่นนั่งอะไรกันเงี้ยก็เข้าห้องน้ำตรงนี้ได้สะดวกมากๆค่ะ ออกมาดูข้างนอกบ้านกันหน่อยนะคะจะเห็นวิวที่แบบตะการตาจริงๆนะคะขยับออกมาตรงวิวด้านหลังนี่ เห็นไหมคะเห็นทุ่งนานะคะทุ่งนากว้างขวางอลังการยิ่งนะและพื้นที่ใช้สอยตรงด้านหลังคือเหลือๆเลยคุณนะคะนอกจากนี้เราทำเฉลียงยื่นออกมาข้างนอกแบบนี้นะคะมีครัวไทยมีจุดซักล้างให้คุณอีกหนึ่งจุดหากแบบใครที่อยากจะเป็นแบบว่าลูกครึ่งญี่ปุ่นไทยนะคะกินส้มตำหลังบ้านอะไรเงี้ยก็ทำได้นะเมนูหนักๆผัดกระพงกะเพราใดๆนะคะคุณก็ทำได้นะเออนะคะโอเคขยับมาในส่วนของตัว เขาเรียกว่าขนาดที่ดินเนาะเมื่อกี้อะที่จริงแนนต้องพูดตอนต้นคลิปหรือเปล่าแนนลืมพี่เจมส์แนนลืมค่ะ <laughs> แนนขอเปิดผังอีกรอบนึงนะคะเปิดผังโครงการนะคะ มาหรือยังคะโอเคมาแล้วนี่เลยขอเปิดผังโครงการอีกรอบเพราะว่าไม่พูดถึงไม่ได้เลยอันนี้คือแบบ เป็นกิมมิคสำคัญเลยนะเนนไม่พูดถึงไม่ได้ขนาดที่ดินนะคะขนาดความกว้างและความลึกของที่ดินแปลงหลังนี้นะคะต้องบอกว่าเขากว้างมากๆนะหน้ากว้าง สิบเก้าคูณยี่สิบเอ็ด เมตรค่ะเพื่อนและตัวบ้านของเรานะคะหน้ากว้าง สิบสามจุดสองคูณเก้าจุดหนึ่ง เมตรเช่นกันค่ะ ก็แบบว่าเผื่อจะต่อตรงต่อเติมอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือเราก็ต้องบอกรายละเอียดก่อนเผื่อว่าแบบเออลูกค้าจะมาจองแล้วไงอะไรอย่างงี้นะคะโอเคมาพูดถึงเรทราคากันนะคะสองล้านกลางๆนี่กลางเท่าไหร่น้องแนนไม่ใช่ว่าสองล้านเก้านี่ไม่กลางๆแล้วนะจะสามล้านโอเคนะคะโอเคขยับมาที่ราคาของเราเลยนะคะสำหรับหลังนี้ราคาขายเพียงสองล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นค่ะ เคาะราคากันไปเลยแล้วมีหลังเดียวและหลังสุดท้ายเท่านั้นนะคะต้องบอกว่า หลังนี้แปลงนี้มีที่เดียวในโลกก็ว่าได้เลยและราคานี้มีราคาเดียวจริงๆกับราคาสองล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทค่ะย้ำกันอีกทีนะโอเคแล้วเรทผ่อนเท่าไหร่นะคะสำหรับหลังนี้ค่ะผ่อนยี่สิบปีผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ สามสิบ ปีผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท และ สี่สิบ ปีจะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะ อ่าต้องหมายเหตุนิดนึงนะคะว่าเรทผ่อนนี้เป็นเรทดอกเบี้ยเฉลี่ยณปัจจุบันนะคะเพื่อนอาจจะมีการคลาดเคลื่อนแล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละธนาคารนะคะนั่นต้องขอชี้แจงก่อนเนาะไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเอาคลิปแนนไปแบบเนี่ยน้องแนนบอกว่าผ่อนแค่นี้ทำไมธนาคารบอกผ่อนตั้งเท่าไหร่อะไรอย่างนี้มันขึ้นอยู่กับตัวเรทดอกเบี้ยธนาคารแล้วก็อายุของเราด้วยนะคะเนาะโอเคต้องชี้แจงไว้ก่อนนะคะย้ำกันอีกทีสำหรับใครที่จะมาอยู่หลังนี้นะคะเมื่อกี้แนนพูดไปเมื่อตอนอ่าแรกๆเลยเนาะเมื่อตอนต้นคลิปนะคะแต่ว่าอันเนี้ยแนนก็จะขอย้ำกันอีกทีนะคะถ้าพี่เจมอยากได้ไปอยู่เกษียณก็ซื้อได้นะคะ <laughs> พี่เจมบอกว่าตอนนี้ขอหาค่าเทอมให้ลูกก่อนนะคะโอเค อ่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะเพื่อนๆคนไหนที่เป็นวัยทำงานนะคะก็อาจจะมองมองหาบ้านที่ระยะทางไม่เกิน สิบห้า กิโลเมตรเนาะเราจะได้แบบเดินทางแบบชิลๆนะคะถ้าใครที่ทำงานอยู่ในระยะห่างไม่เกิน สิบห้า กิโลเมตรไม่ว่าคุณจะทำงานเซ็นทรัลเฟสโฮมโปรโรงพยาบาลเชียงใหม่กรุงเทพมหาวิทยาลัยแม่โจ้หรือที่ใดๆนะคะถ้าสนใจก็นะขอเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับคุณนะคะนะแล้วก็สำหรับใครที่เป็นวัยเกษียณอยากที่จะได้บ้านบรรยากาศดีๆใช้ชีวิตบ้านปลายแบบชิลๆปลูกผักขุดบ่อเลี้ยงปลาใดๆนะคะนั้นก็แนะนำเลยสำหรับที่แปลงนี้บ้านหลังนี้นะคะเพราะว่าเขาเป็นธรรมชาติจริงๆนะธรรมชาติบำบัดมากๆนะมีน้องวัวให้เห็นด้วยแหละโซนนี้นะคะต้องบอกเลยนะหายากโอเคค่ะ สุดท้ายนี้นะคะฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ QDHouse ของเราด้วยนะคะและถ้าใครอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะติดต่อแนนได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ สอง หก สี่ สี่ หนึ่ง สี่ นะคะเบอร์นี้ add ไลน์ให้ได้ด้วยนะถ้าใคร add ไลน์ไม่ติดนะคะโทรมาบอกแนนก่อนก็ได้เดี๋ยวแนน add ไปนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะคะต้องการบ้านเชียงใหม่แจ้งได้ที่นี่เราจะมีบ้านดีๆให้คุณเลือกค่ะ
ถ้าอยากได้บ้านสวยและก็ดูดี มีความหลากหลายไม่เหมือนใครใครๆ บ้านที่คุณฝันราคาดีๆ
บ๊ายบาย
ต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น อยากได้บ้านรสนิยมดีๆ มองมาถึงนี้ไม่เหมือนใครใครๆบ้านที่คุณฝันดีไซน์โดนใจ ต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น
QDHouse บ้านที่สะท้อนรสนิยมในตัวคุณ คลิก คิว ดี เฮ้าส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช